มากันอีกข่าวหนึ่งดีกว่านะคะกับ Nike นะคะล่าสุดมอบรองเท้าโอ้โหเรียกว่าสุด luxury มีเพชรราคาแพงมากประดับให้ด้วยนะคะให้กับคริสเตียโนโรนัลโดค่ะ
Okay, can I also now ask
ผ่านพ้นไปอย่างยิ่งใหญ่นะคะสำหรับพิธีประกาศผลรางวัล สองพันสิบสี่ FIFA Ballon d'Or ที่จัดขึ้นที่ซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาโดยมีสุดยอดนักฟุตบอลที่โชว์ผลงานดีเยี่ยมได้คัดเลือกให้เข้าชิงในรอบสุดท้ายทั้งหมด สาม คนได้แก่นักเตะหน้าหยกสัญชาติโปรตุเกสคริสเตียโนโรนัลโดสุดยอดนักเตะระดับเทพจากอาร์เจนตินา ไลโอเนล เมสซี่นะคะผู้รักษาประตูมือกาวจากอินทรีเหล็กเยอรมนีมานูเอล นอยเออร์แต่สุดท้ายผู้ที่คว้ารางวัลบอลลงดอร์ไปได้ก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะคะที่ได้รับผลโหวตไปอย่างท่วมท้นถึง สามสิบเจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนักเตะชื่อดังได้รับรางวัลนี้เป็นสมัยที่ สาม แล้วนะคะเพราะก่อนหน้าเจ้าตัวก็เคยได้รางวัลนี้ในปี สองพันแปด และ สองพันสิบสาม แล้วด้วยค่ะ แน่นอนนะคะว่างานนี้ก็ต้องมีการเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่นะคะโดย Nike แบรนด์ผลิตภัณฑ์กีฬาชื่อดังที่ร่วมงานกับคริสเตียโนโรนัลโดในการออกคอลเลกชัน Cristiano Ronaldo ซี อาร์ เซเว่น Collection ก็ได้ร่วมแสดงความยินดีกับนักเตะชื่อดังด้วยการทำรองเท้ารุ่นพิเศษคู่นี้นะคะที่ชื่อว่า Mercurial ซี อาร์ เซเว่น Rare Gold ที่ทำขึ้นมาพิเศษเพื่อคริสเตียโนโรนัลโดโดยเฉพาะค่ะ Mercurial ซี อาร์ เซเว่น Rare Gold นั้นนะคะตัวรองเท้าเป็นสีทองเพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของคริสเตียโนโรนัลโดโดยรองเท้าคู่นี้ก็ยังเป็นรองเท้าประดับเพชร Micro Diamonds คู่แรกในประวัติศาสตร์ของ Nike
Try to improve and become better uh, each day goes by.
ที่ช่างนะคะต้องนำเพชรมา ติดด้วยมืออย่างประณีตจนเป็นโลโก้ ซี อาร์ เซเว่น แบรนด์ ประจำตัวเองของคริสเตียโนโรนัลโดค่ะ
I should like to say to Portugal, to all the Portuguese,
เพชร Micro Diamonds เหล่านี้นะคะเป็นกาก
that
เพชรแท้
I would never have thought that I would uh,
ที่ได้จากการเจียระไนเพชร เม็ดใหญ่ๆซึ่งกากเพชร
earn this trophy on three different uh,
ชิ้นน้อย นี้นะคะเป็นเครื่องสื่อความหมายว่าคริสเตียโนโรนัลโดต้องทุ่มเทอย่างหนักกว่าจะมีฝีมือ
uh, occasions.
ระดับโลกอย่างทุกวันนี้เปรียบเสมือนเพชรที่ได้รับการเจียระไนจนเปล่งประกายงดงามที่สุดค่ะ
Of course, it's
แน่นอนนะคะว่า Mercurial ซี อาร์ เซเว่น Rare Gold นี้ไม่มีขายหรือโชว์ที่ไหนนะคะแต่แฟนๆของ Cristiano Ronaldo ก็สามารถชมความสวยงามของรองเท้าคู่นี้ได้เมื่อ Cristiano Ronaldo สวมใส่ลงเตะในการแข่งขันชิงถ้วยโคปาเดลเรย์ที่ตอนนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วและจะดำเนินไปถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ซึ่งก็เป็นรอบ final แล้วค่ะ แหมเรียกว่าถ้าโรนัลโดเก็บเตะเสร็จนะคะ ก็คงมีคนเข้าไปหากากเพชรในสนามฟุตบอลนี้แน่นอนนะคะ เพราะต้องมีหลุดสักเม็ดหนึ่งแน่ๆเลยล่ะค่ะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับ High So Happenings นะคะ และชุดพิธีกรในวันนี้ขอขอบคุณขวัญข้าวค่ะสำหรับช่วงนี้แพรลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
นี่เมื่อกี้ไป
ไป เอาแว่นขยายไปส่องหากากเพชรกันและเครื่องดูดฝุ่นจิ๋ว
ใช่ เก็บไว้เลยนะครับแล้วอย่างที่เมื่อกี้เนี่ยที่พี่แพรบอกว่าจะเชื่อไม่เชื่อเนี่ยก็เรื่องหินอยู่ที่ตัวเองด้วย
ฮะ อืม
แต่เชื่อไม่เชื่อไม่รู้พี่แพรใส่เต็มข้อมือเลยนะครับ
เข้าข่ายด้วยหรือเปล่า
อ๋อ เราต้องติดตามกันนะครับ
ก็ติดตามไอจีคุณปานวีไปสิแพรบุญนาคนี่ช่วยกันเองนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะกลับมาติดตามใน True Vision Update
True Visions Update นะครับ